ควาเตอร์ในโหมดจริงจังนะครับ จริงๆ อันนี้ก็คือเป็นโหมดที่โดน Zero System ควบคุมนั่นแหละนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าควาเตอร์เนี่ยเจ๋งมากๆเลย แล้วก็สามารถปั้นและใช้งานได้เลยด้วยนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ 2Noobs G Generation Eternal นะครับ ก็เนี่ยตัวนี้เป็นนักบินที่ได้มาจากเจ้าตัว Event Map Volume 1 นั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวที่เจ๋งมาก ๆ เลยนะ อยากให้เพื่อนๆปั้นกันแล้วก็ใช้งานกันได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในนักบินของ Alternative Series เนี่ยคือขับหุ่น Alternative Series อย่างกันดั้มวิงได้แบบมีประสิทธิภาพมาก ตัวนี้เป็นตัวนักบินเรียกได้ว่าระดับ top ๆในซีรีส์กันดั้มวิงได้เลยนะตอนนี้นะครับ ก็ก่อนที่เราจะเข้าสู่รีวิวกันนะครับ ก็ขอฝากกันด้วยสำหรับร้าน Elasticshop นะครับ ก็เป็นร้านที่สามารถที่จะเติม G Generation Eternal ได้ถูกกว่านะครับผมแล้วก็ ปลอดภัยด้วย เพราะว่าร้านมีการจดทะเบียนตามกฎหมายและ refund 100%แน่นอนนะครับ อันนี้เป็นแพ็กเกจจากทางร้านนั่นเองนะครับ ก็ช่วงนี้มีตู้ที่เป็น Dead Side Hell ใช่ไหมครับ กับBuild Strike Gundam Full Package ด้วย ก็สามารถที่จะเติมกับทาง Elasticshop ได้ด้วยนะครับ ผมได้ทำวิดีโอเกี่ยวกับการ link ID แล้วก็ประสบการณ์การเติมไว้ในลิงก์ด้านล่างด้วยนะครับ เอาละฝากกันด้วยสำหรับร้านนะ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวเต็มของ Quarter เลยนะครับ ก็เจ้าตัว Quarter ลาบาบาวินเนอร์เนี่ยนะ อันนี้ก็ถ้าเป็นตามเนื้อเรื่องใช่ไหมก็จะเป็น ดูหน้าตาขึงขังจริงจังอย่างเงี้ย เพราะว่าจะเป็นเรื่องราวหลังจากที่เขา ถูกทำลายโคโลนีที่เป็นบ้านเกิดของเขา แล้วเขาก็เสียทั้งพ่อแม่และพี่สาวไปนะครับ ก็เขาก็เลยตัดสินใจที่จะแบบขึ้นไปขับ Wing Zero แล้วก็ปรากฏว่าในเจ้าตัว Wing Zero เนี่ยมันก็ถูกติด bundle มาด้วยตัว Zero System นะครับ ก็เลยคราวนี้ควาเตอร์ก็เลยไล่ขับ Wing Zero ไปไล่ยิงโคโลนีระเบิดทีละที่เลยนะฮะแบบทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าควาเตอร์เนี่ยเจ๋งแค่ไหนนะ เดี๋ยวเรามาดู ข้อมูลพื้นฐานของควาเตอร์กันก่อนเลย อันนี้คืออัพเต็มเลเวล 90 แล้วนะครับ ก็สิ่งที่ควาเตอร์มีเนี่ยนะครับจะ ในเลเวล 90 เดี๋ยวเรามาดู status กัน ก็เจ้าตัวเนี้ยควาเตอร์เนี่ยนะครับจะเป็นตัวที่แบบว่า status เนี่ย range เนี่ยถือว่าดีมากสำหรับนักบิน SSR นะ แล้วก็ เนี่ยนะครับเพราะว่าเขามีการแบบเพิ่มทักษะนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูที่ตัว skill กันนะครับผมสำหรับควาเตอร์นะ skill จะมีอยู่2 skill นะครับ skill แรกคือ Lock On นะครับผมก็การันตีการยิงแม่นยำนะครับ100%นะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ Attack Burst นะครับ Attack Burst เนี่ยก็เพิ่ม Damage 15%ซึ่งถือว่าดีมากๆสำหรับสาย support ด้วยนะครับนะเด็ดทีเดียว อันต่อไปนะครับผมก็เจ้าตัวสำหรับเจ้าตัวที่เป็น Character Ability เนี่ยอันนี้แบบว่าเด็ดมาก แล้วก็ใช้ได้ใช้งานทุก skill เลยนะครับ เรียกได้ว่า ไร้มลทินเลยทีเดียวนะครับ อันแรกนะก็เป็นการ support โดยปกตินะครับ เป็นการ support level 3นะครับแล้วก็อันต่อไปนะครับเพิ่มความสามารถในการยิง range เพิ่ม damage อีก 15%ด้วยนะครับ เจ๋งมากทีเดียว แล้วก็อีกอันนึงนะครับก็คือ Support Counter เนี่ยSupport Attack Counter บวก1ด้วยเมื่อขับหุ่นในซีรีส์ของ Gundam Wing นะครับ ซึ่งพอขับหุ่นซีรีส์ของ Gundam Wing เนี่ย จะมีตัวที่เป็น option ในการขับเนี่ยอยู่ก็พอสมควรละกันผมใช้คำว่าพอสมควรละกัน เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะเอาเจ้าตัว Support พวกนี้ถามว่าถ้าจะขับให้มันแบบ effective ที่สุดมีประสิทธิภาพที่สุดใช่ไหมครับ เราก็จะเอามาขับแบบตัวที่เป็น Support เหมือนกันอย่างเช่น Gundam Wing Zero อันนี้ก็นั่นเองนะครับ ก็แน่นอนเลยอันนี้แบบว่าตัวหลักเลยใช้ใน Eternal Road ใช้ในหลาย map ได้มีระยะยิง 5 ช่องด้วยนะ ความที่เป็นแบบตัวที่มีระยะยิง 5 ช่องเนี่ยคือแบบมันดีมากๆเลยนะครับเนี่ยมันก็แบบท่ามันก็แรงด้วยใช่ไหมแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยสามารถรับ beam damage เพิ่มขึ้นอีก 30%ด้วยนะครับ ก็เป็นตัวที่เอาไว้ support ทีม assist ทีมได้นะแบบไอ้เด็ดมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีท่า map อะไรอย่างเงี้ยด้วยนะมีแบบ Buster Rifle อยู่ 2 เวอร์ชันนะครับ อันนี้เวอร์ชันที่เป็น Defense Down ก็มีด้วย คือสามารถยิงได้ทั้งแบบว่า เพิ่ม beam damage หรือว่าแบบ assist เพื่อยิงให้แบบว่าเป็นพวกแบบ ทำเกราะแตกได้อะไรแบบนี้เล่นเล่นจังหวะสวนได้นะครับผมด้วยได้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะเหมาะมากกับตัวควาเตอร์เลยก็นักบินกับหุ่นเหมาะกันแต่เรามีอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่แนะนำว่าสามารถเล่นได้ด้วยนั่นคือนี่นะครับ Gundam Aquarius นั่นเองนะครับ ตัว Gundam Aquarius เนี่ยก็เป็น Ultimate Unit ตัวอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับ ซึ่งแบบก็สามารถอัปเกรดได้ถึง 3 ขั้นเลยนะครับ ก็ตัว Gundam Aquarius เนี่ยมันก็มีความสามารถทั้งแบบยิงได้ 5 ช่องด้วย Dober Gun ก็ได้นะครับผมเนี่ยก็ทำให้ศัตรูได้รับ beam weapon มากขึ้นด้วย แล้วก็หรือว่าถ้าเกิดว่าจะเป็นการทำให้ศัตรูเนี่ยติด Physical Weapon เพิ่มขึ้น 30%เนี่ยอันนี้ควอเตอร์ก็ขับได้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็คืออยู่ในซีรีส์ของ Gundam Wing แล้วก็มีประโยชน์มากเลยนะครับส่วนทีนี้ถามว่าถ้าเราจะเอาไป assist พวกตัวที่เป็นแบบไอ้สาย attack หรืออะไรพวกเนี้ยแบบเอเปียนอย่างเงี้ยก็ อาจจะทำให้คุณสมบัติในการใช้ range เนี่ยก็อาจจะลดลง เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย ตัวที่เป็นสาย attack ใช่ไหมมันก็จะเป็นตัวที่เป็น melee ซะส่วนมากนะ แบบพวกเอเปียนอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดว่าเป็นผมแอบดูแล้ว อย่างเช่นเจ้าตัวที่เป็นแบบอัลทรอนอย่างเงี้ยอัลทรอนมันก็จะมีแค่ท่าพ่นไฟนั่นแหละที่มันเป็น range ใช่ไหมครับ ก็เนี่ยก็คือท่าโจมตีที่เป็น range เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่ม damage ให้ได้ด้วยนะครับ ก็ถามว่าถ้าขับอัลทรอนแล้วทำ damage เนี่ยก็พอได้อยู่นะครับ แต่เดี๋ยวเรามาลอง test กันดูนะครับสำหรับนักบินคนนี้นะก็อยากจะให้แบบลองปั้นแล้วก็ใช้งานกันได้เลยนะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวเราสามารถที่ตัวนี้ผมว่าเป็นตัว key สำคัญตัวหนึ่งเลยนะเผื่อใครแบบกำลังหาทางผ่านเจ้าตัว Eternal Road นะครับผมระดับ Expert ของ Alternate Series อย่างเงี้ยตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยได้เลยนะครับ เป็นตัวที่ใช้ได้ช่วยได้เลย อันนี้ผมเคลียร์ไปแล้วล่ะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นแบบไอ้การใช้พวก UR unit อะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวเรามาวันนี้เรามา test เจ้าตัวนี้กันนะครับ ก็เดี๋ยวเรา มันจะมีตำแหน่งใช่ไหมมันจะมีตำแหน่งของตัวที่ assist ได้อย่างเช่นอันนี้ใช่ไหม อย่างเช่นตัว อย่างเช่นตัวเนี้ยเราจะต้องหาตัวที่เอาไว้แทนที่การทำตัว physical damage ใช่ไหมครับแล้วก็เพิ่มอาจจะเป็นตัวที่เอาไว้แบบเอ้ยยิงเพื่อเพิ่มการรับ damage ของ beam weapon อะไรอย่างนี้ใช่ไหมซึ่งการรับ beam weapon เนี่ยน่าจะเป็น freedom ไหมนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ weapon and skill อันนี้นะครับอันนี้เพิ่ม damage ของ beam weapon 30%นะ อันนี้คือแบบว่ายังอาจจะยังอัพไม่เต็มนะครับ แต่ว่าสามารถแทน position พวกนี้ได้เลยด้วยนะถ้าเราใช้ Wing Zero นะครับ แล้วก็เนี่ยเปลี่ยนเป็น Quarter ใช่ไหมครับ เห็นไหมอันนี้แบบว่ามัน support ยิง assist ได้ 2 ทีเลยนะ ซึ่งถือว่าเอ้ยมีประโยชน์มากอยู่นะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็น key อันนึงเลยแหละ ที่แบบว่าสามารถช่วยให้ผู้เล่นเนี่ยนะครับ ผ่านตัว Eternal Road Hard stage ที่ 2 เนี่ย ในรูปแบบที่ อาจจะเป็นตัว achievement ที่ไม่ใช้ UR unit อะไรเงี้ยมันทำให้ง่ายขึ้นนะครับ มันทำให้ง่ายขึ้นได้ด้วยนะ นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ เนี่ยก็คือว่าจริงๆ อันนี้อาจจะไม่ได้ถึงขั้นผ่านนะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองดูในบทบาทของตัวนี้กันนะครับ ว่าแบบเอ้ยมันแบบมันขนาดไหนกันนะ อะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยก็ นี่เราก็สามารถที่จะ ชึบชึบอันนี้เดินยังไม่ถึงเนาะปื๊ดเนี่ยยิงถึงไหมเอ้ยถึงด้วย โอ้ว้าว <laughs> ไกลมากนะยิงไกลอยู่นะครับ แล้วเนี่ยได้การยิง 5 ช่องใช่ไหมเนี่ยเจ้าตัวอาวาโทเนี่ยมันสวนไม่ได้ด้วยนะ เนี่ยมายิงได้เลยนะครับ เนี่ยหนึ่งอันใช่ไหมอันนี้แบบยิงเปิดด้วยนะ เออดีดีดีนะครับ ยิงเปิดได้ด้วย ปรุ้งหนึ่งทีใช่ไหม ยิงเปิดมาก่อนแอเรียลอย่างเงี้ยปุ๊บ เนี่ยแอเรียลก็ ยิงแบบเอ้ย support ได้เลยว้าวดีนะดีนะครับ นี่แบบว่ายิงแบบ assist ยิง อ๋อยิงแบบยิง <laughs> ยิงห้าช่องได้เลยอะไรแบบเนี้ย เออดีดีดีนะครับ ก็แบบเอ้ยช่วยเพิ่มตัวเลือกเนี่ยเออในการแบบ ทำ damage ทำ debuff ได้อะดีมากเลยยิงได้ 5 ช่องด้วยนะครับ เออเนี่ยครับปึ๊บแอเรียลอืดนี่ขนาดเล่นบน iPad นั่นเนี่ย <laughs> ยังแบบว่ามีโหลดมีกระตุกขนาดนี้อ่ะไปลุยเพื่อนวิชุบปึ๊บปึ๊บปิ้วแหม แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะลองต้องลองทำทีมแบบที่ยังไม่มี UR ดูนะครับ แต่ผมต้องจัดเวลาสักนิดนึงก่อน นะครับ แต่ว่าอันนี้พยายามแบบอันไหนเราแบบเราทำข้อมูลได้ก่อนก็เอามาเล่าให้เพื่อนฟังนะครับ เนี่ยอะไรแบบนี้ตัวนี้ก็สำคัญได้ไหมอย่างเช่น เนี่ยชูจิน้องชูใจของเราเนี่ยนะฮะอันนี้ก็ทำ เคลี้ยงดาวกระจายไปก่อน โอ้ debuff นี่แน่ตุ่มเนี่ยโอ้ช่วยยิงกันโอ้โหสนั่นสนั่นลั่นลั่นทุ่ง ไม่ต้องใช้ freedom ก็ ช่วยยิงได้อย่างงดงามอะไรแบบนี้เลยนะครับ ว้าว เฮ้ยให้ตายเถอะนี่มันร้ายกาจมากจริงๆ <laughs> อ่ะ Regenerate Gundam ตัวอวยของเรานะแต่อันนี้ของจริงก็คือว่าเราใช้อันนี้ไม่ได้นะครับ ก็ผมผ่านอันนี้ไปละนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะต้องทำตัว achievement ในการใช้ unit ปกติโดยทั่วไปนะครับ มาเปิดอันนี้ ลองแบบว่า Exia เนี่ยแล้วพอแบบว่าเราทำ debuff ได้เยอะๆเสร็จใช่ไหมExia ก็ EX ตามเปี้ยงเข้าไปอะไรแบบนี้เลยนะโอ้โหยังยิง support กันอยู่เลยนะครับถือว่าดีนะถือว่าดีมากสำหรับตัวนี้นะครับ เนี่ยปังปังป๊อกป๊อกปิ๊กปิ๊กแอบ เนี่ยฟลาดอึชอึชอึช30,000กากาก็ damage กำลังน่ารักมุงมิงเดี๋ยวเราลองดูอีกสักแบบหนึ่งก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราลองดูอีกสักแบบหนึ่งลองดูในตำแหน่งของตัวที่เป็น assist damage แล้วกันนะครับว่าเอ้ยมันจะเป็นยังไงนอนะครับ ก็เดี๋ยวเราเอาอันนี้มาเป็น อึ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราลองเอามาเป็นแบบว่าตรงนี้กลับมาเป็น กันดั้ม เป็น Freedom เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยเป็น Freedom เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ เอาคิระเหมือนเดิมเนี่ยแหละนะครับใส่นักบินให้เหมาะสมแล้วก็เดี๋ยวเรา ลองเอาตัวที่อยู่ข้างล่างเนี่ยถ้าเรา ลองเปลี่ยนจาก Exia ซิจริงๆตัวนี้ผมว่ามันจะเหมาะกับอีกตัวหนึ่งนะก็คือไอ้เจ้าตัว Y1 ใหม่อะครับที่เข้ามาใน SSR ในรอบนี้อันนั้นก็ Assist Range ได้ดีด้วยนะถ้าเกิดว่าจะเอาไปใส่ นะครับ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ ไอ้เจ้าตัวเอ้ยแต่ว่าไม่ได้มั้งอันนั้นอาจจะไม่ได้เพราะว่ามันเป็น G unit คนละภาคกันขอโทษนะครับอันนี้เดี๋ยวเรามาดูเจ้านี่กันนะ เราจะใช้ตัวของ Series Wing อย่างเช่นอันนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองใส่ คุณพี่ มาชู เราใส่ควอเตอร์กันนะครับ ในควอเตอร์โหมดจริงจังนะ assist ได้2ทีด้วยเยี่ยม ใช้ได้เลยเรามา test กันดูนะครับ เนี่ยก็ เป็นการทดสอบนะ นี่นะครับจุ๊บนี่ อันนี้จะเป็นคิระไปเลยคิระพุชนี่ สังเกตได้ว่าถ้า EX ของคิระเนี่ยนะครับอันนี้ เป็น4ช่องด้วยนะเป็น4ช่องด้วยเราเลยต้องสเวย์1ครั้งก่อนนะครับ เนี่ยอันนี้ได้5ช่องเลยนะโอ้โหแบบโอ้ย Wing Zero เธอ เยี่ยมเยี่ยมยอดมากจริงๆนะ นี่นะครับคิระก็ยิง assist ไป ตึ๊บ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  ทำให้ ควอเตอร์ลาบาบาวินเนอร์ makes Wing Zero great again <laughs> นะครับแต่เชื่อผมเถอะเดี๋ยวอันนี้อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่เขาไม่ปล่อย Wing Zero UR ก็ได้นะ <laughs> แต่อันนี้แบบว่ามันเอ้ยมันเจ๋งมากจริงนะมันเจ๋งมากจริงหมายถึงว่าพอเราเอาควอเตอร์มาขับ Wing Zero ในคราวนี้ใช่เลยอ่ะคือนักบินที่แท้จริงแล้วใครต้องการฮีโร่ในเมื่อเรามีควอเตอร์สาย support ที่มีคุณภาพมากขนาดนี้ <laughs> ฮีโร่นะอย่าเพิ่งน้อยใจไปนะ อันนี้ปลานะครับนี่อันนี้ก็จะแบบเราก็จะแบบเอ้ยมีการใช้น้องชูใจนะ ปลาปุ๊บ แล้วก็อันนี้อาจจะ opt out ก่อนว่าเดี๋ยวเราจะทำการ test damage กันนะครับ ตึ๊บตึ๊บแน่นี่ปลาดาวกระจายครับอ๋อหลบได้อีก จะหลบได้อะไรเนี่ยอ๋อ ให้ตายเถอะ เดี๋ยว test กันดูนะต้องใช้ท่าเล้งนะครับถ้าท่า melee เห็นไหมอันนี้เป็นท่าที่ damage รุนแรงนะครับจะอยู่ที่ 12,000นะ อันนี้ นี่ขนาดว่าเป็นท่าเล้งแล้วด้วยนะต้องยองอันนี้ต้องอยู่ห่างๆใช่ไหมครับเพราะว่าเป็นท่าที่แบบว่า ยิ่งอยู่ห่างยิ่งแรงยิ่งอยู่ห่างยิ่งแรงนะครับอันนี้ได้ 12,000นะครับ ห่างกว่านี้ได้ไหม อันนี้ได้เท่าไหร่12,000 34,000 12,000 12,000เพิ่มมา200อ๋อน่ารักมุ้งมิ้งจริงๆ อันนี้ไม่ถึงแล้วนะครับ อันนี้ก็จะหมื่นก็สรุปว่า ท่านี้ ยังแรงกว่าอยู่ดีนะครับแต่ว่านี่ขนาดว่ามันเป็นท่า melee นะเห็นไหมอันนี้มันท่าเล้งใช่ไหมก็เป็นตัวที่ assist damage ได้นะครับ เนี่ยได้เลยนะ โดนสวนสิตายเลยด้วยอันนี้โดนสวนเลยนะครับสมมติว่าอยู่นิ่งๆก็แล้วกันนะครับยังไม่ทำอะไรนะ เดี๋ยวแล้วเราให้เป็นตัว assist ในการทำ damage จะเกิดอะไรขึ้นนะครับนี่เห็นไหม เฮ้ยได้อยู่นะ เฮ้ย damage รวมก็ได้อยู่นะอันนี้แบบลอง opt out เลยจะได้เห็นกันชัดๆนะครับเนี่ยopt out ได้นะ นี่นะครับ แล้วก็ให้ เจ้าตัว อัลทรอนช่วย assist นะครับแล้วก็ใส่ buff attack ด้วยเอ้ยโอเคนะสวยอยู่เลยนะ เนี่ยไม่แย่เลยนะครับเนี่ยปึ้งหมื่นกว่าใช่ไหมก็โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ครับก็คิดว่าตัว ควอเตอร์ในโหมด Zero System เนี่ยไอ้ตัวนี้ดีนะทุกคนก็เอามาปั้นเราใช้ได้เลยนะอันนี้แบบว่าเป็นตัวละครที่ปั้นเราใช้ได้จริงเลยนะครับ ดีไม่ดีแบบใครแบบเป็นแฟนซีรีส์ Wings อย่างเงี้ยแบบลองเอามาเล่นในโหมดต่างๆได้ด้วยนะครับแล้วก็คิดว่ามีประโยชน์มากด้วยนะครับเอาละครับก็ประมาณนี้สำหรับวิดีโอนี้นะครับขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะครับก็สามารถให้คนละ1กำลังใจด้วยการกดไลค์และกดติดตามช่อง 2noobs ไปด้วยนะครับแจ้งเตือนกดกระดิ่งได้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่เราทำออกมาด้วยนะครับก็เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสามารถสนับสนุนได้ทาง Super Chat แล้วก็สมัครสมาชิกได้ด้วยมีสติกเกอร์น่ารักน่ารักให้เพียบเลยนะครับก็ขอขอบคุณแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย